สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ช่องสบายสบาย Channel ครับ ย่างตลาดอีกแล้วยามมื้อแลง จ้ากำลังย่างอยู่ เฮ้ยมีหมาด้วย จะซื้ออะไรบ้างเนี่ย ตลาดต้นมะเกลือ จะได้เนาะครับไปเบิ่งหนังคายอ้อ ม่วนบ่ครับผมแต่ผมก็ถือว่าโอเคครับหนังสิบเต็มสิบครับ บ่มีไข่ปลานำเธอ
ต้องเอาไปย่าง
เอาไปย่างอีกแล้วเหรอ
ไปย่างกับไปหมก
ไก่ ไก่บ้าน มีบักหุ่ง
เกี๊ยวส้มตำ
บอก กินไม่หมดก็เจียวใส่ไข่ ไก่ไม่ได้งาม พูดบ่หอย เอาอะไรครับ
อย่าเฮ็ดบาปนะเธอ
หนังหัว หนังก๊วยหนังก๊วย คึกคักแต่ละตลาดมื้อนี้เนาะ ปกติมามีแต่เหงาๆมาดึกโพด ไก่มีไก่มีแต่ตัวงามเนาะ ตลาดต้นมะเกลือนี่จะอยู่ในตัวเมืองศรีสะเกษครับติดกับถนนราชการรถไฟครับ ตลาดแลงครับสำหรับคนเลิกงานก็สิซื้อ แวะซื้อไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำยามมื้อแลงครับ ราคาก็ ถูกครับบ่ได้แพงหยิบจับได้
เอาบ่
ผักมีแต่งามๆ ได้
จะเอาแบบแบบแกงใส่แบบอะไรนะ
แกงบ้านๆธรรมดานี่แหละ
บ้าน
ไม่ต้องอะไรหรอก จะเอาอะไรปะ
เดิน
เดินเลย เออยังไม่ได้เอาอันนี้ด้วยเด้ เก้าเก้า อืมไม่กระถิน ครับ
อะไรอ่ะ
อะไรเดี๋ยวอะไรนะเธอซื้ออะไรอีก ไข่หำ
ดีนะ
แต่ว่าไม่ทันได้กินเลยเธอว่าจะเฮ็ดจั่งใดเธอซื้อไปถิ่ม
กินวะ
บ่บ่อยากแล้ว แกงไข่ผำใส่ปลาแซลมอนบ่
บอเจ๊ง
<laughs> เออเนื้องัว ก็มีหลากหลายครับตลาดนี่บ่ผิดหวังครับ ได้ก็ นาว แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ที่ติดตามรับชมช่องสบายสบาย Channel แล้วก็ขอบคุณและเป็นกำลังใจ ให้กันเสมอมาครับขอบคุณและสวัสดีครับ